สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้พบกับคุณครูชนนะคะ ค่ะ คุณครูชนนะคะจะพาเด็กๆมารู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ R S ค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะที่จะไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะที่จะไปรู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมนะคะ R rat หนู R rat หนู ตัวต่อมานะคะ S sun พระอาทิตย์ S sun พระอาทิตย์ ค่ะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ R rat หนู R rat หนู ต่อมานะคะ S sun พระอาทิตย์ S sun พระอาทิตย์ ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ รู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษกันไปแล้วนะคะ คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆทบทวนพยัญชนะภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ทุกๆคลิปเลยนะคะ ที่คุณครูชนได้ส่งไปให้นะคะ ค่ะ เด็กๆหมั่นทบทวนด้วยนะคะ ค่ะ และเมื่อออกไปนอกบ้านนะคะ สวมแมสด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ ล้างเจลแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนั่นเองค่ะ ค่ะ คุณครูชนนะคะก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ